เดี๋ยวเบิ่งหันโอ้รถแกนี่เด้อเนาะ อ่ารถปี ก็เลยเฮ็ดน้ำมนต์ไว้แต่ว่าบ่ได้เอามาฝากดอก คิดว่าอยู่ทางนี้ก็สิมาสวดคือกันบ่สวด ข้ามปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ่าสวดอยู่บ่ไปตู้ ฮะ บ่ได้สวด คือบ่ไปวัดอาตมาพุ่น เออ ปีหน้าไปเด้อ คันบ่เพิ่นบ่จัดอยู่นี่ก็ไปเด้อ เออไป ไปสวดเป็นสิริมงคลจากหก ห้าทุ่มห้าสิบเก้าไปฮอดหกทุ่มมานะเขาเอาช่วงนั้นแหละเป็นอารมณ์ อ่าดีใจว่าเขาได้ข้ามมาอีกแล้วรอดแล้วอีกปีนึงว่า <laughs> เป็นพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหน้าไปเด้อปีหน้าเด้อ คันอาตมาบ่ตายก่อน คันบ่ได้มรณภาพก็ไปพากันไป พุละไปพุละ คันพระเพิ่นบ่พาสวดก็ได้ พระเพิ่นก็สิหนาวบ่ได้ขี้คร้านก็บ่จักแหละ โอ้ย เออ ท่านเด้อปีหน้าเด้อท่านเด้อ ปีหน้าจังไป ไปเอาเลิกเอาไส้มา อ่าพวกทางมหาเถรสมาคมมันกำหนดไว้มาหลายปีแล้วล่ะ ให้เฮานี่เฉลิมฉลอง อ่าโดยทางธรรมนะคือ รักษาศีลภาวนาสวดมนต์ข้ามปี อ่าเพื่อ อ่าเพื่อเอาเลิกเอาไส้ ปีหน้านี่คันคันเพิ่นบ่จัดกับไปไปวัดป่าพุ่นล่ะ คันอาตมาบ่มรณภาพก่อนก็สิพาเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ ผู้เดียวก็สวดได้อาตมาลงมาน้ำโยมน่ะ ถามโยมว่าสวดได้อยู่บ่ล่ะบัดนี้ว่าบ่แล้วเอาหนังสือมาแม่เขาว่า โอ้ยใส่นะโมกับลายบ้าลายบอไปผู้เดียวแล้วเนาะ เออ ลายตามพระคาถาล่ะว่าบ่ได้ลายทุทีประเดียนเนาะ มีคาถาอย่างก็มาสวดคาถาที่มันดีมัน อ่าพระปริตแน่คาถาอ่าป้องกันภัยแปดทิศเก้าทิศแน่ คาถาจุลชัยปกรณ์แน่อันใดเป็นมงคลนั่นแหละที่ว่าเป็นมงคลเป็นคาถามงคลกับมาสวด อ่าเจริญภาวนาไปนำ พอดีข้ามไปฮอดได้ หกทุ่มแล้วก็พยันตัวสามรอบแล้วก็เมื่อว่าพอแล้วว่า บ่ได้อยู่เด็กได้เป็นตู้ข้ามไปหกทุ่มมันบ่เกินสิบนาทีเลิก <laughs> เออประมาณนี้แหละบ่เกินตีหนึ่ง อ่าบ่เกินตีหนึ่ง อาตมาก็เลยได้เอาน้ำมนต์มาฝาก น้ำมนต์เงินล้านเงินแสนเพิ่น บ่ได้มาฝาก ว่าสิเซอร์ไพรส์ในตู้อยู่แต่ว่าน้ำแข็งมันหน่อย เมื่อวานไปเซอร์ไพรส์ในตู้บ้านวังชมพู น้ำมนต์อาตมานี่เย็นได้ว่ะบ่ได้ว่าเย็นเด้ สิเซอร์ไพรส์ว่าน้ำมนต์ว่าพิเศษหน่อยๆนี่ว่า ใส่น้ำแข็งไปบงครึ่งโลนี่แหละ เออ สีดพระสีดสื่อผู้ใดก็ดุ่งเลยเนี่ยนะเนาะ แต่มาคือพ่อหลวงพ่อเยื่อน หลวงพ่อเยื่อนเราใส่น้ำแข็งเนาะน้ำเย็น เป็นอารมณ์กรรมฐาน ญาติโยมเข้าไปหาเราเราจะแจกน้ำแข็งน้ำเย็นเลยคนละขวดคนละขวดเลย เอากินแล้วก็บอกกิน กินไปแล้วให้เบิ่งเด้อ เบิ่งความรู้สึกอ่ามันไปฮอดไซแล้วว่ะ ความรู้สึกที่เขากินน้ำเย็น บางคนกินก็ไม่ได้มีความรู้สึกเขาจะไม่ได้สังเกตใช่ไหม เขาก็กินธรรมดาอย่างว่าล่ะ ลองมึงเด้อไอ้หลวงพ่อเยื่อนเราแนะนำ ว่าแต่ลิ้นแตะหัวใจมันเย็นอื่นเอื้องลงไปไหลมันจะไหลเย็นซาบซ่าลงไปในกระเพาะ ลงไป เขาก็ตามอารมณ์รู้จักมันโอ้ความเย็นไป เป็นอุบาย โอ้อุบายกรรมฐานด้วยกัน ก็สิมั่นใจที่ก็สิ ฟังเราหรือฟังเราพิจารณาเราเราบอกให้ฟัง เราว่ารอสิทธิ์มารอสิทธิ์ช่วงลูกสาวเราล่มนะ ภาษาพื้นบ้านมันลูกสาว ที่ว่าล่มมันเส้นเลือดในสมอง เพื่อเลยกุ้ม กุ้มใจนักใจ หายุหายารักษานักใจมีความเครียดเพื่อนกับเฮานี่แหละลูกเฮาบ่สบายหมด เขาก็มี ความเครียดมีความหยุ่งยากในจิตในใจ พอดีหลวงพ่อเยื่อนได้มีโอกาส โอกาสได้เข้าไปในวัง ก็เลยให้มหาบพิตรกินน้ำเย็นเสวยน้ำเย็นลองเบิ่ง พอดีรอดซิก็สั่นน้ำเย็นลงไปปื๊ดลงไปก็บอก อารมณ์บอกความเปลี่ยนแปลงบอกอารมณ์บอกอุบายในการกรรมฐาน ก็เลยเกิดความสงบจิตสงบใจเกิดขึ้น เห็นความจริงความแท้ความบ่เที่ยงบ่นอนของสังขารความบ่เที่ยง ของโลกของวัฏสงสารเขา หาความสงบจิตสงบใจระงับอารมณ์ รอสิบเลยได้อุบาย นี่สารน้ำเย็นโยม โยมแม่ลองไปเฮ็ดเด้อ อยู่ว่างๆอะไรว่าแม่นความหลวงพ่อเยื่อนบ่ซั่น อาตมาก็ลองมันก็เพิ่นนั่นน่ะ แต่ว่าอาตมาบ่ บ่ได้อัน อันนั้นป่านนั้นป่านเพิ่นเนาะอาตมาก็สั่นไปนำแต่ก่อนน้ำเย็นปุ๊บมันจะมีความเย็นเข้าไปด้วยบ่ล่ะแตะลิ้นปุ๊บเย็นปุ๊บลงไป เออแบบนี้เพิ่นก็เป็นอุบายได้เนาะซั่นน่ะ เป็นอุบายในการเจริญภาวนาในการพัฒนาจิตใจเฮาได้ มันก็บ่ได้ประมาทคันเฮามี มีสติสตังมันก็บ่มีความประมาท อ่าเป็นอุบายข้อหนึ่ง รอชีวิตเพิ่นก็เลยแก้ปัญหาได้ เพิ่นก็เลยคลายความเครียดออกมา เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือปัจจุบันนี่แหละ แต่ก่อนเพิ่นช่วงลูกสาวเพิ่นล้มแต่พวกนี้มันออก ออกราชกิจแม่นบ่เพิ่นเอิ้น พอดีเพิ่นได้อุบายจากหลวงพ่อเยี่ยมไปมันก็เลยคอยคลายออกมา อ่าคลายออกมาคลายความเครียดความกังวลกังวลหลายๆอย่าง เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดงานเท่ากับมื้อนี่ล่ะ อ่าเป็นอุบาย อันอุบายน้ำเย็นหลวงพ่อน้ำเย็น เอาละก็เลยมาบอกแม่ตู้ว่าอย่าประมาท ยิ่งแก่ยิ่งชรายิ่งมีอายุมั่นขวัญยืนนี่ มีเวลาก็ภาวนา อ่า สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาเบิ่งลมหายใจ อันนี้ก็เป็นอุบายหนึ่งเบิ่งลมหายใจ โยมพ่อโยมแม่ เบิ่งลมหายใจเข้าเบิ่งลมหายใจออกจับความรู้สึก อ่าลมเข้าหัวใส่มันไปใส่มาใส่แน่ อ่าเป็นอุบายความสงบ อ่ามันจังสิบ่ได้วุ่นวาย จิตใจมันจะบ่ได้ซัดส่ายเพิ่นเอิ้น ซัดส่ายไปมาเด้จิตใจ คนไม่ธรรมดาเด้โยมแม่ ปล่อยมันนิ่งมันก็ไม่